โอเค สำหรับการแบ่งดอกนะคะ ดอกของเรามีทั้งหมด10ดอกนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะแบ่ง แขนข้างละ2ดอกนะคะ แล้วรอยต่ออยู่ตรงกึ่งกลางสำหรับคอชิ้นหน้าชิ้นหลังก็3ดอกนะคะ เพราะเราทำดอกไว้ทั้งหมด10ดอก เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะ เรามาต่อใต้ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ2ดอกนะคะเนี่ย หน้า1ดอก แล้วก็กะตรงนี้นะคะ ข้างหลัง1ดอก หน้า1ดอก เดี๋ยวเราต่อเริ่มต่อเลยนะคะ ขึ้นต้นตรงนี้นะ เดี๋ยวเราผูกให้แน่นเลยนะคะ ไว้ก่อนนะ เราจะทำเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าจะได้แน่นหนาหน่อย ถ้าใช้โซ่บางทีมันอาจจะหย่อนยานไม่แน่นนะจ๊ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่3 1 2 3 แล้วก็ ช่องนี้นะคะ นี่เรานับเป็น1นะคะ แล้วก็โซ่3เราจะทำทั้งหมด6ห่วงนะคะ2ลายด้วยกันจ้ะ2 3ลงตรงช่องกลางเลยนะจ๊ะ4 5 6ได้แบบนี้แล้วเราก็มาเชื่อมต่อนะคะ นี่ค่ะ1ดอก เดี๋ยวดูตรงดอกนะคะ เชื่อมต่อจุดนี้ตรงกึ่งกลางเลยนะคะ เชื่อมต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็ตัดได้เลยนะจ๊ะ ชิ้นงานใต้แขน นะคะ จะได้ลักษณะนี้นะคะแล้วก็ทำสองด้านให้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆจะอยู่ลักษณะนี้นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ นี่นะจ๊ะจุดเริ่มต้น เราจะทำตัวเสื้อก่อนนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่สี่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงในห่วงแรกนะคะเราจะได้ขาเหมือนเดิมนะคะตามด้วยโซ่1ค่ะแล้วก็ห่วงถัดไปนะคะ4ขานะคะ อ๋อขอโทษค่ะ5ขาค่ะ2 3 4 4แล้วนะคะ5 5แล้วก็ขั้นด้วยโซ่1นะคะ อีก5ขาลงในห่วงถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ2 3 4 5ตามด้วยโซ่1ค่ะ ลงในห่วงถัดไปนะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง2ขานะคะ นี่ได้1ลายแล้วนะคะ ลายที่2นะคะโซ่1ค่ะ แล้วก็ พันหัวเข็ม2ครั้งลง5ขานะคะในห่วงถัดไปจ้ะ3 4 5ขั้นด้วยโซ่1ค่ะแล้วก็5ขาในห่วงถัดไปนะคะ5ขานะคะ โซ่1ค่ะ แล้วเราก็มาจบนะคะอันนี้พอดีผู้ถักยังไม่ได้เก็บได้ นะคะจบ นี่นะคะ ค่ะนี่ก็เราก็จะได้ใต้วงแขนเป็น2ลายนะคะ ถักเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราถักแบบนี้นะคะไปรอบวงเลยนะคะเดี๋ยวเรา อีกลายหนึ่งนะคะเป็นลายเดิมนะคะที่ขึ้นไว้อะค่ะ โซ่หนึ่งแล้วก็ ลงในช่อง ลงระหว่างช่องโซ่นะคะ1 2 3 4 5ตามด้วยโซ่1จ้ะ พัน